สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูทรงวันนี้แล้วชะตาชีวิตของคนเราเอริก TEN HAG ถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายซะแล้วครับ หลังจากที่บรรดากูรูแล้วก็ตำนานของแมนยูไนเต็ดออกมาฟันธงเลยนะครับว่าเซอร์จิมแรดคลิฟไม่น่าจะรอไหวครับ เหตุผลเพราะว่าแมนยูไนเต็ดก็กล้าแพ้คาบ้านต่อฟูลแลมแบบนั้นนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นการปราชัยเกมแรกในปี 2024 นะเพราะก่อนหน้านี้เราชนะโดยตลอด แต่ถ้านับรวมทั้งลีกเนี่ยเราแพ้มาถึง 10 แมตช์และโอกาสในการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันน้อยและมันลิบหลี่มากๆเลยนะครับ week เนี้ยมันจะเป็น week การตัดสินอนาคตของผู้จัดการทีมเราครับ เพราะเซอร์จิมเนี่ยคงเล็งเอาไว้แล้วนะ วันนี้มีการฟันธงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับว่าพรุ่งนี้เจอกับฟอเรสต์ใน FA ครับซึ่งจะเหลือเป็นถ้วยใบเดียวที่เรามีโอกาสคว้าแชมป์มาครองได้ แล้ววันอาทิตย์ฮะเขาจะวัดใจ TEN HAG ว่าเจอสภาพเนี้ยกับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแมนยูไนเต็ดอยู่ที่ตรงไหน และถ้าเละมาบอกเลยครับว่าไม่รอดนะครับทีนี้ถ้าหากลูกพี่ไม่รอด ลูกน้องจะรอดได้ยังไงวันนี้มันมีการเปิดเผยกันออกมาว่าเซอร์จิมบอกเฮ้ยไออันโทนี่ถ้าหากมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเราก็ยอมลดค่าตัวเหลือครึ่งหนึ่งก็ได้นะจากที่ไปซื้อมา 86 ล้านปอนด์นะครับเพราะว่าลงเล่นมา 20 เกมยังไม่มีประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวแล้วก็แอสซิสต์ด้วยนะครับที่ยิงได้ก็คือไปยิงนิวพอร์ตนี่แหละถ้าลูกพี่ไม่รอดลูกน้องคอขาดแน่นอนนะครับไม่เพียงเท่านี้ฮะเจมี่คาราเกอร์เมื่อวานวิเคราะห์ในสกายสปอร์ตบอกว่าอยากรู้เหตุผลไหมทำไมปีศาจแดงถึงมีปัญหาเวลาโดนสวนกลับแล้วโดนเจาะนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในคลิปค่ำคืนนี้พร้อมกับลอสบาร์คลีย์ มีการวางแผนเกิดขึ้นว่าถ้าหากคาเซเมโรไม่อยู่บาร์คลีย์จะเล่นกับใครคอบบี้ไมนูหรือบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับแต่ว่า big news ครับผมไม่เริ่มต้นด้วย Monday Night ฮะโอ้โหเวสต์แฮมกลับมาโชว์ฟอร์มดีแล้วครับนี่คือการ ต่ออายุไขให้กับเดวิดมอยเลยฮะเพราะว่ากำลังจะโดนไล่ออกอยู่แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ เจ้าจาร์ลอดโบเว่นแล้วก็โมฮัมเหม็ดคูดุส เมื่อคืนนั่งดูนะผมเสียดายมากเลยอะ เอาตามตรงนะอันโทนี่ไม่ใช่เป็นนักเตะที่ไม่เก่งนะครับแค่ไม่เหมาะกับลีกอังกฤษครับผมพูดจริงๆนะครับตอนอยู่อายักซ์มันก็เก่งและคูดุสนี่ก็ลูกน้องเก่าของ TEN HAG เลยแต่ทำไมฮะเขาแข็งแรงครับเขาพร้อมเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ได้คุณลองดูจังหวะกาชาก่อนส่งให้เอเมอร์สันยิงสุดสวยแบบนี้ครับเหมือนที่วีดิชเคยพูดว่าเป๊ปโกเดโอล่าปีแรกที่มาพรีเมียร์ซื้อแต่นักเตะเก่งและไม่รอดพอปีที่2เขาซื้อนักเตะแข็งแรงครับคูดุสแบบเนี้ยมันเหมาะกับลีกอังกฤษคือมันไถได้มันมีความแข็งแรงอันโทนี่พอมันเลี้ยงไปมันตัวเขาเตะมันก็แยงนะครับทีนี้จาร์ลอดโบเว่นยิงแฮตทริกเลยครับผมชอบนักเตะคนนี้ตั้งแต่ตอนอยู่เฮาแล้วมันสามารถยิงได้จ่ายได้และโหม่งได้นะครับเวสต์แฮมก็กลับมาอยู่ที่8และตามหลังแต้มเท่าไบรตันนะและตามหลังแมนยูแค่5คะแนนนะครับเก่งจริงๆนะฮะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับทีนี้ไปที่เอเวอร์ตันกันบ้างเมื่อคืนนี้มีข่าวใหญ่นะฮะก่อนนอนเลยก็คือพรีเมียร์ลีกยอมรับคำอุทธรณ์ศาลยอมรับคำอุทธรณ์ที่เอเวอร์ตันบอกว่าเฮ้ยมันใจร้ายเกินไปหรือเปล่ากับการที่โดนตัดแต้มถึง10คะแนนนะครับเพราะเขาบอกว่าไอ้คือรู้ใช่ไหมเอเวอร์ตันโดนตัดเพราะว่า มีหนี้บวมเกิน105ล้านปอนด์ต่อ3ปีช่วงนั้นโควิดนะครับก็ยอมรับคำ เป็นอุทธรณ์ไปแล้วก็ลดคะแนนจาก 10 เหลือ 6 แต้มซึ่งผมมองว่ามันไม่เป็นธรรมมากเลยนะการที่คุณไปตัดเขา10แต้มโดยที่ประกาศแบบนั้นว่าเหมือนมีผลรับกรรมไปแล้วอ่ะคุณลองคิดดูว่าถ้าหากเอเวอร์ตันมันยอมแพ้เหมือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดว่าตอนนี้จมบ๊วย10อันดับ19แล้วบอกอ่ะไม่เป็นไรลดจาก6จาก10มาเหลือ6แล้วมันไม่มีผลขนาดนั้นนี่ต้องชมว่าลูกทีมชอนไดอ่ะเขาไม่ยอมแพ้ก็เลยแบบพ้นน้ำมาแล้วทำให้ไอ้ประตูได้เสียนะดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดเยอะมากเลยนะเพราะว่าโดนตัดแต้มแต่ไม่โดนตัดประตูได้เสียเนอะป่ะเพราะมันติดลบแค่6เองนะเพราะฉะนั้นดูทรงเอเวอร์ตันน่าจะรอดนะครับวันนี้ไปปิดท้ายกันด้วยใครเลี้ยงสุนัขกันบ้างครับคุณผู้ชมรู้จักสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ไหมฮะ เมื่อ31ธันวาคมที่ผ่านมาครับช่วงส่งท้ายปีเก่าอะครับเขามีการออกกฎหมายนะครับว่าถ้าหากใครก็ตามที่เลี้ยงหมา พันธุ์นี้นะฮะแล้วออกมาให้เดินนอกบ้านเนี่ย illegal ภาษาอังกฤษ illegal คือผิดกฎหมายทันทีนะครับเพราะว่ามันเกิดเหตุหมาใหญ่เนี่ยไปรุมสกรรมเด็กแล้วเด็กเสียชีวิตใน UK เยอะมากนะครับเหตุเกิดครั้งแรกปี 2017 ที่เมืองลิเวอร์พูลครับสุนัข4ตัวพันธุ์นี้ฮะไปกัดเด็กและเด็กเสียชีวิตนะครับแล้วเกิดที่เซาท์เวลส์เกิดที่เซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็ทางตอนใต้อีกมากมายนะครับเขาเลยออกกฎหมายว่าถ้าใครเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ห้ามให้เดินเพ่นพ่านข้างนอกโดยไม่มีสายจูงแล้วก็เขาเรียกว่าตะกร้อครอบปากโดยเด็ดขาดนะฮะทีนี้คนไปจับผิดดาวิดรายาครับเพราะว่าเขาอะรักหมาตัวนี้มากนะครับหมาตัวนี้มีชื่อว่าโกคุนะครับคือเลี้ยงตั้งแต่อ้อนแต่ออดตอนที่เป็น puppy อ่ะ puppy คือลูกหมาใช่ไหมครับทีนี้มันโตขึ้นมานี่มันขวบเดียวนะตัวใหญ่มากเลยนะเขาเลยบอกเฮ้ย ตำรวจไปคุยเลยนะครับว่าห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยนะครับออกไปเนี่ยต้องมีเจ้าของ แบบเหมือนเป็นผู้ครอบครองอ่ะเจ้าของต้องจูงและต้องใส่ตะกร้อไม่นั้นเดี๋ยวมันกัดเด็กนะครับแต่รายาก็บอกว่าเขาจะดูแล เจ้าโกคุได้อย่างดีแล้วก็เวลาอยู่ข้างนอกที่ไม่ใช่เป็นสวนเป็นของบ้านอ่ะก็จะขังไว้อยู่ในกรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะฮะรายาก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลอย่างดีผมเป็นเจ้าของที่มีความรับผิดชอบนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับและช่วงหน้าครับมันเหมาะเจาะพอดีครับใครที่มีสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆนะครับผมจะเอาของสะสมชิ้นหนึ่งที่มาให้คุณผู้ชมได้ซื้อไปครอบครองเป็นชิ้นเดียวในประเทศไทยที่มีที่ผมติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมได้สินค้าชิ้นหนึ่งครับจากเมกะสโตร์มาครับเพื่อเอาใจคนรักสัตว์โดยเฉพาะครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆแล้วครับผมหาชามข้าวให้กระต่ายผมฮะคือที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงกระต่ายครับแล้วก็พยายามอยากจะได้ชามข้าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นเจ้าของครับปรากฏว่ามันไม่มีฮะผมก็เลยส่งอีเมลไปถามเมกะสโตร์ก็ไม่ได้รับคำตอบผ่านไป3เดือนครับผมถามเพื่อนผมเลยว่าเฮ้ยมันพอจะมีชามอะไรที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์เล็กเล็กๆไหมนะครับปรากฏว่าเขาส่งอันนี้มาให้ครับมันคือชามข้าวสุนัขครับคุณผู้ชมที่อังกฤษก็คือเลี้ยงหมากันเยอะนะครับแต่บ้านผมไม่มีหมาผมก็เลยเอากระต่ายมาถ่ายให้คนดูดูว่า สัตว์เล็กๆเนี่ยสามารถที่จะใช้อันนี้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหนูแฮมสเตอร์นะครับนี่คือกระต่ายที่บ้านผมเองฮะเจ้านินจานะครับแล้วก็นางแบบวันนี้เป็นลูกสาวเลยครับน้องผิงอันนะฮะก็ช่วยกันทำมาหากินนะครับก็เอาให้มี2ตัวคือนินจากับลูน่านะครับตัวสีน้ำตาลเนี่ยตัวเมียนะครับมันกินกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอยู่อย่างนึงก็คือดีมากเลย ไอตัวของ ชามข้าวเนี้ยมันมีใส่ยางกันลื่นแล้ววัสดุมันดีมากเลยนะครับทุกคนคือมันไม่ดูกระหลงโป้งอ่ะมันเป็นวัสดุที่ แข็งแรงทนทานมากนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกครับข้างล่างมันติดยางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่อาจจะเป็นน้องหมาตัวเล็กๆนะฮะลูกเราเองกระโดดกระโจนกินข้าวพวกเนี่ยอาจารย์ข้าวคว่ำเลยแบบเนี้ยอันนี้นี่คือยึดติดได้โอ้โหทนอยู่เลยนะครับแล้วก็ผมได้มาในราคาไม่แพงเท่าไหร่นะฮะก็คือคุณเข้าใจคำว่าลายเส้นใช่ไหม มันจะมีสักกี่อันมันจะมีสักกี่อันที่ทำมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ so hard to find หายากมากเลยนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับผมได้มาในราคา 1,100 บาทนะครับรวมภาษีนำเข้าและรวมค่าชิปปิ้งที่ส่งมาจากอังกฤษผมปล่อยได้ในราคา 1,499 บาทแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับผมแค่เอามาลองให้ทุกคนซื้อกันดูครับผมได้สั่งมาแค่10 ใบเท่านั้นเพราะผมไม่รู้ว่าคนในช่องผมเนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่างนี้ฮะถ้าหากมากันเยอะ อันนี้ผมคาดไม่ถึงเลยมันไม่ใช่เสื้อบอลนะครับมันเป็นชามข้าวสัตว์ถ้ามาเยอะเกิน10ใบผมรับ pre-order ให้วันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นใครมาก่อนได้ก่อน 1,499 บาทนะครับแล้วก็ถ้าหมดแล้วก็ไม่ต้องโวยวายฮะเดี๋ยว pre-order จัดให้เลยนะเดี๋ยวรีบสั่งให้กับเพื่อนผมที่อังกฤษได้เลยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย1499 ชามน้องหมาน้องแมวกระต่ายแฮมสเตอร์ได้หมดเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับเราจะไปลุยชะตาชีวิตของเอริก TEN HAG กันครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฮะโดนจัดอย่างหนักเลยนะครับคือให้แยกก่อนนะครับว่ากูรูก็คือนักวิเคราะห์ที่ไม่ได้เชียร์สโมสรแต่อย่างใดนะครับกับทางฝั่งของตำนานซึ่งอันเนี้ยเป็น legend ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เขารวมพลังกันเลยครับมีทั้งแกรี่เนวิลทั้งเจมี่คาราเกอร์แล้วก็แกเอลครีชีแกเอลครีชีนี่คืออดีตแบ็กซ้ายของแมนซิตี้นะครับเขาลงความเห็นกันว่าโอกาสที่เอริก TEN HAG จะโดนเซอร์จิมแรดคลิฟที่เข้ามาเป็นบอร์ดบริหารและดูแลเรื่องฟุตบอลจะปลดเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมเริ่มต้นจากเฟอร์ดินานด์กันก่อนนะครับก็คือริโอเนี่ยแกบอกว่านั่งดูแล้วหลังจากที่แพ้ฟูแล่มแล้วก็
When I saw Martinez go off
ประมวลผล ในตลอดทั้งซีซั่นนี้
a couple of weeks ago, and then I saw Shaw
สิ่งที่เทน ฮากกำลังจะตายก็คือไม่มีแผนการเล่นที่
and Watkins alongside, I knew that the problem,
ชัดเจนนะครับคือ lack of style นะครับคือนั่ง ดูแมนยูณ
because I said it on the show last week,
ตรงนี้อ่ะโอเครู้ว่าตัวของผู้จัดการ
because
ทีมชอบที่
the balance of the team looks so much better when those two are fit.
จะกดดัน คู่แข่งในแดนบนนะครับ ชอบ pressing นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำกับนักฟุตบอลครับ
Two left footers, two competent ball players,
และก็นักฟุตบอลไปแสดงออกในสนามเนี่ยมันตรงกันข้ามกับผู้จัดการทีมต้องการเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าผู้จัดการทีมเอานักเตะไม่อยู่หรือเปล่าหรือว่า
and two players that
การวางแผนและซ้อมในสนามซ้อมเนี่ยมันไม่ถึงนะครับคือดูทรงหน้าตรงนี้ลิโอพูดว่าอย่าไปคิดว่าเซอร์จิมมาแบบยิ้มยิ้มอัธยาศัยดีแนะนำทุกคนแล้วจะเป็นคนใจดีนะ no way นะฮะในโลกของฟุตบอลเนี่ยมันโหดร้ายและการตัดสินใจมันเร็วแบบฟ้าผ่ามากเลยนะครับและคุณอย่าไปคิดว่าแบบจิมแรดคลิฟจะเข้ามาแล้วไม่กล้าปลดเพราะมีความรู้สึกว่าต้องห่วงภาพลักษณ์ตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองจะเหมือนซาตานเกินไปที่มาถึงแล้วแบบเชื่อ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 เหมือนที่มีข่าวว่าจะลดพนักงานปลด คนในที่ทำงานแมนยูไนเต็ดจาก1,000 คนให้เหลือ500 คนแบบนี้เขาทำแน่นอนนะเฟอร์ดินานด์บอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของปีศาจแดงที่จะจบในอันดับที่เท่าไหร่นะครับถ้าหากจบห่างไกลจากกลุ่มผู้นำเกินไปบอกเลยครับว่า TEN HAG ไม่รอดแน่นอนนะครับแล้วก็มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่งถนอมน้ำใจเพราะตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยมันเหมือนเป็น head ของ head coach อีกทีหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของ king อ่ะคือเขาดูแลเรื่องเงินนะครับเพราะฉะนั้นผู้จัดการทีมคือดูแลเรื่องของสนามเรื่องของผลการแข่งขันเพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ดีเขาไล่ออกแน่นอนนะเช่นเดียวกับทางฝั่งของเจมี่คาราเกอร์ครับเมื่อวานคาราเกอร์พูดใน Sky Sports นะฮะแล้วก็เป็นไวรัลเลยนะครับคือแกวิเคราะห์เขาบอกผมพยายามวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง สาเหตุที่แมนยูไนเต็ดเองมักจะโดนสวนกลับแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ผมเอาตัวเลขมาเปิดเผยว่า กระทั่งเจอกับลูตันเจอกับวูฟเจอเวสต์แฮม ฟูแล่ม โอ้โหเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเขายิง17ครั้งนี่คือต่ำสุดนะฮะเพราะว่ามีโอกาสให้คู่แข่งยิงถึง23ครั้ง25ครั้ง27ครั้งเนี่ยบ่อยมากๆนะครับคาร์ลเกอร์บอกว่าความเป็นจริงคือผู้จัดการทีมชอบกดดันแดนบนแต่ว่ากองหน้าของแมนยูไม่มีประสิทธิภาพในการวิ่งไล่บีบขนาดนั้นนะครับถ้าหลับตาคิดคนที่วิ่งไล่บีบดีในโลกของฟุตบอลเนี่ยมันมีเยอะมากครับกาเบรียลเชซุสของอาร์เซนอลนะครับซาดิโอมาเน่ในยุคของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนอย่างโมซาร่าแม้กระทั่งบูกาโยซาก้าเอง แล้วกาเบรียลเชสกุนโอเกโรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวให้เปรียบเทียบกันเยอะมากนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับนักเตะของแมนยูไนเต็ดเองคาราเกอร์บอกว่าน่าจะมีคนที่ไล่บอลเก่งแดนบนตัวเดียวคือราสมุสฮอยลุนนะครับแล้วก็เมสันเมาส์อยากจะซื้อมาในจุดนี้ก็เจ็บไม่ได้เล่นอีกแล้วคุณลองจินตนาการว่าแรชฟอร์ดจะมาบีบให้คุณไหมไม่มีทางนะฮะเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เขาเก็บแรงเพื่อจะเอาบอลไปลากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากข้างหน้าบีบไม่ดีนะครับกองกลางดันขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย โดนแกะ pressing ได้ข้างหลังคือรูเบลเริ่มอย่างที่เราเห็นครับนี่มันคือหนองเลยเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นกองกลางของแมนยูกองหลังเนี่ยจะไม่มีทางเอาอยู่นะครับเพราะเวลาบีบมันควรจะบีบพร้อมกันทั้ง3แดนถ้าแดนใดแดนหนึ่งพรวดก็คือจะหลุดทั้งยวงแบบนี้นะครับไม่เพียงเท่านั้นฮะคาร์เลเกอร์ยังคงเจาะว่ากองกลางของแมนยูไนเต็ดครับใช้คำว่า lack of legs <laughs> เหมือนคำเดิมที่ไอ วันนั้นใครด่า คาเซเมโร่ว่าขาไม่มีแรงก็คาราเกอร์นี่แหละ lack of legs คือขาหมดแรงครับเขาเปรียบเทียบว่าตอนลิเวอร์พูลชุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตอนนี้กองกลางของลิเวอร์พูลไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเก่งในการที่สามารถดันวาตารุเอนโดดันโซโบสไลดันเคอร์ติสโจนรวมถึงฮาวิเอเลียตขึ้นมาได้นะครับแต่คาราเกอร์บอกไม่ได้เปรียบเทียบกับทีมชุดนี้นะครับของลิเวอร์พูลปีนี้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแม้ว่าจะลุ้นแชมป์นะครับแต่เขาเอาไปเปรียบเทียบกับกองกลางของเจอร์เกนคล็อปยุคเฮฟวี่เมทัลที่สามารถที่จะบีบคู่แข่งแบบบ้าคลั่งได้ก็คือมีฟาบินโยมีจอร์จิโยไวนาดุมและมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับคือกองกลางมันต้องวิ่ง แบบเป็นป่าล่าแบบนั้นนะครับแต่คาเซมิโร่ไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะไม่เพียงเท่านี้ฮะกองหลังของปีศาจแดงเองครับก็ช้าฮะอย่างที่บอกไปคือมีวิ่งได้เร็วตัวเดียวก็คือลิซานโดมาร์ติเนสนะครับความหมายก็คือถ้าหากคุณต้องการบีบแดนบนกองหน้าคุณต้องบีบเก่งกองกลางคุณต้องมีพลังเยอะและกองหลังคุณต้องเร็วด้วยนะครับ3ข้อนี้แมนยูเคยมีเมื่อซีซั่นที่แล้วเมื่อวิ่งพร้อมกันและคาเซมิโร่สดชื่นฟิตมากรวมถึงลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยคอยเป็นตัว standby ให้คุณเมื่อลิชาอยู่กองหลังอีกคนหนึ่งคู่หูเขาจะเข้าพรวดไม่เป็นไรเพราะลิซานโดมันเร็วมันสามารถที่จะมาตามเก็บได้เหมือนที่ลิโอเคยบอกว่ากองหลังถ้าจะคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์คนคนนั้นต้องวิ่งไวเหมือนไคลวอลเกอร์ที่คอยสกรีนให้เขาตอนเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเหมือนจอห์นสโตนที่เขาเร็วกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ตอนนี้แมนยูเหลือทั้งกองหลังทั้งลินเดเลิฟทั้งวารานรวมถึงแม็กไกวร์มีแค่ดาโลคนเดียวที่พอ speed ได้เพราะฉะนั้นการ pressing ของแมนยูมันคือการล้มเหลวนักเตะไม่สามารถวิ่งได้40หลาขนาดนั้นนะฮะนี่คือคำพูดของคาราเกอร์นะครับทีนี้มาดูที่กาเอลครีชีกันบ้างครับ อดีตนักเตะของแมนซิตี้บอกว่าปัญหาของแมนยูอยู่ที่การจ่ายบอลเสียเยอะมากนะครับเขาบอกว่า
And when you see
ทีมที่เป็นตัวทีมลุ้นแชมป์ครับจะไม่ค่อยมีแบบนี้ก็คือจ่ายบอลเนี่ย
this career, feel that he's
4-5 ครั้งแล้วก็จะเสียบอล 5-6 ครั้งแล้วก็เสียบอลโดนฉกซึ่งพอเวลาโดนฉกคือการเสียการครองบอลแมนยูเป็นแบบนั้นบ่อยมากไปดูได้เลยว่าแมนยูเต็ดจ่ายบอลเนี่ยแม้ว่าจะไม่เสี่ยงไม่เกิน6ครั้งคุณก็โดนคู่แข่งฉกแล้วแล้วก็นำมาซึ่งการโดน counter attack ซึ่งการยิง36ประตูและการเสีย36ประตูเท่ากันเนี่ยมันคือคำตอบที่ชัดเจนว่าคุณมีปัญหานะครับในขณะที่แกรี่เนวิลก็ยอมรับตามตรงว่า TEN HAG รอดยากนะครับเพราะว่าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันห่างไกลมากนะครับคาราบาวคัพคุณก็ตกรอบไปแล้ว นะครับคุณไม่มีโอกาสได้ top four และคุณต้องวัดใจกับ FA คัพซึ่งหวังว่าแมนยูจะเป็นแชมป์ไหมก็พูดยากอีกนะครับทีนี้ฮะเขาก็มองว่าถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานที่เซอร์จิมมาถึงปุ๊บโอ้โหตั้ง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 จะไปดึงแดนแอชเวิร์ธมาไปดึงโอมาเบราดาเป็น CEO การที่ ข้างบนมันแข็งแรงแล้วครับโอกาสที่เอริก TEN HAG จะโดนไล่ออกมีสูงมากเพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่เซอร์จิมเป็นคนเลือกแต่แรกอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นลงความเห็นตรงกันว่าจบฤดูกาลนี้เอริก TEN HAG ไม่น่ารอดแม้ว่าสัญญาจะเหลือจนถึง 2025 ก็ตามทีนะทีนี้รายชื่อโค้ชครับผมไปสั้นๆเลยก็คือ วันนี้มันมีการพูดถึงยูเลนนาวเกลสมันแต่ผมยังไม่อยากมาลงลึกเพราะว่ามันเสียเวลานาวเกลสมันยังคงเป็นทีมโค้ชทีมชาติอินซีเล็กเยอรมันเพราะฉะนั้นเขาคงไม่มาทำกับแมนยูเร็วๆนี้ได้ไหมเขาเสียคนเพราะฉะนั้นตัดไปนะฮะเอาคนที่เหลืออยู่ก็คือสื่อมองว่าแกรมพอตเตอร์ยังคงเป็นหนึ่งในเต็ง หลักๆ เพราะว่าเซอร์จิมชอบและเคยประชุมกันแล้วที่ TEN HAG เจอผู้ช่วย แต่เซอร์จิมไปเจอแกรมพอตเตอร์นะครับนั่นคือเบอร์หนึ่งที่งานอังกฤษเขายังไม่เสร็จเขาเคยโดนเชลซี ปลดมาแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ฝีมือเขาทั้งหมดท็อดด์โบลี่ซื้อนักฟุตบอลมาเขาไม่ได้อยากใช้อ่ะ แกรมพอตเตอร์นะครับสองคือทางฝั่งของโทมัสทูเคิลเพราะทูเคิลว่างงานนะฮะถ้าบอร์ดอยากลองของเขาเคยพาเชลซีเป็นแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกก็1เป็นหนึ่งใน list นะครับ3ครับคือแกเรตเซาเกตครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่มองลึกนะฮะเขาบอกว่าเซาเกตเองเนี่ยจบยูโรครั้งนี้คือซีซั่นสุดท้ายแล้วเอ้ยคือทัวร์นาเมนต์สุดท้ายกับอังกฤษแล้วจะเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์ไม่รู้นะเพราะยูโรครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าเขายิงจุดโทษชนะอิตาลีเขาเป็นท่านเซอร์แกเรตเซาเกตไปแล้วนะครับแต่ว่าจุดโทษมันพลาดกันได้นะครับครั้งนี้เป็นครั้งแก้ตัวแต่จะประสบความสำเร็จหรือไม่แกเรตเซาเกตจะวางมือจากสิงโตคำรามทันทีเพราะฉะนั้นด้วยประสบการณ์ของเขาก็มีโอกาสที่จะโดนเซอร์จิมมาจีบมาคุมแมนยูเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คนที่ 4 ก็คือเดอร์แซบี้และคนที่ 5 คือไมเคิลคาริกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนี่คือ5แคนดิเดตที่มีโอกาสนะครับพวกซีดานนาเกลสมันฮันซี่ฟลิกเลยผมไม่อยากให้พูดนะเพราะว่ามันไม่น่าจริงนะครับทีนี้มาดูที่อันโทนี่กันบ้างครับคือถ้าลูกพี่ไปไอ้นี่ไม่รอดแน่นอนฮะตามที่เห็นก็คือศักดิ์ศรี โดนฉีกเป็นวินๆเลยเพราะว่าเอาออมาฟอร์ซันลงสนามก่อนเขานะครับในวัย 24 ปี 20 เดือนนี้เป็น 20 เดือนแห่งความฝันร้ายของทั้งแมนยูและก็อันโทนี่ผมพูดอีกทีว่าเขาไม่ใช่ไม่เก่งนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถปรับตัวกับลีกอังกฤษได้ นะครับ skill เขาเอาไปใช้ในแบบที่ผิดนะครับแล้วก็ความ ทุ่มเทมันอาจจะน้อยไปหน่อยช่วงแรกมาได้เงินเดือนเยอะโอ้โหโชว์นาฬิกาโชว์รถหรูโชว์อะไรแบบเนี้ย <coughs> ซึ่งมันก็ชัดเจน <coughs> ทีนี้ เขาเองก็มีเรื่องคดีความอีกผมว่านะฟอร์มก่อนที่จะเจอคดีกับแฟนเก่าเนี่ยมันยังดีกว่านี้นะตอนนี้คือมันค่อนข้างรูดเลยนะครับทีนี้ 20 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่มีประตูเลยไม่มีแอสซิสต์เลย 1 ประตูที่ยิงได้คือบอลถ้วยก็คือเจอกับนิวพอร์ตนะครับสร้างสรรค์โอกาสไป 16 ครั้งน้อยมาก เป็นปีกภาษาบ้าอะไร 16 ครั้งกับ 20 เกมนัดหนึ่งสร้างสรรค์โอกาสไม่ถึง 1 ครั้งทำอะไรอยู่วะ นะครับยิงตรงกรอบ 6 พา391 ฟาวไปอีก 11 โอกาสไปพร้อม TEN HAG มีสูงเหลือเกินแต่คุณลองคิดดูสิว่าฟอร์มอย่างเงี้ยใครแม่งจะควักเงิน50 ล้านปอนด์40 ล้านปอนด์ซื้อมันไปเสี่ยงวะถือว่ายากจริงนะครับทีนี้มาดูที่ลอสบาร์คลีย์กันบ้างครับก็กระแสมาค่อนข้างแรงว่าโอกาส ได้ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งค่อนข้างพลิกล็อกฮะเมื่อวานผมเนี่ยค่อนข้างยีนะครับผมมองว่านี่คือการแทรกแซงการทำงานผู้จัดการทีมนะครับแต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์ทั้งเมื่อวานนี้ใบเอาขึ้นมาก็ได้คอมเมนต์ของ YouTube และก็คอมเมนต์ของ Facebook แฟนเพจของเรานะครับหลายคนเอานะฮะมองว่า เขา เป็นคน anti pressing เก่งนะครับแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะให้เป็นคำตอบของทุกคนหรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะแฟนฟุตบอลอยากจะเอานักเตะมาก่อนอยากจะได้นักเตะคนใหม่ๆมาก่อนแล้วไม่ได้ไม่ work ค่อยด่ามันอีกทีหนึ่งนะแต่ทีนี้ Manchester Evening News ก็ทำ4แผนนะฮะถ้าหากได้รอสบาร์คลีย์มาจริงๆนะครับก็คือแผนที่ 1 ไม่มีคาเซมิโร่บาดเจ็บอะไรไปก็จะจับคู่คอบบี้ไมนูทันทีนะครับหรือว่าถ้าหากคาเซมิโร่กลับมาก็มีโอกาสที่จะให้ไมนูไปพักบ้างนะครับโดยใช้ตัวเก๋าทั้งคาเซแล้วก็ บาร์คลีย์บรูโน่เป็นหน้าต่ำนะครับหรือว่าจะพักบรูโน่แฟร์นันเดสให้บาร์คลีย์มาเล่นเป็น playmaker หมายเลข10หรือแม้กระทั่งให้บาร์คลีย์ไปเล่นทางขวาก็ได้เล่นกับไมนูแล้วก็เมสันเมาท์นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือ เรื่อง Exclusive ในค่ำคืนนี้ครับ เชื่อว่าวันนี้ไม่ต้องการผลโหวตเท่าไหร่เพราะรู้ว่าหลายคนก็มองว่า TEN HAG ไม่น่ารอดเช่นเดียวกัน ผมก็น่ายอมรับนะครับแต่แอนโทนีเนี่ยมันจะไปยังไงต่อนะฮะใครซื้อมันซื้อมา86ล้านปอนด์ผมว่าขายตอนนี้30ล้านยังยากเลยนะ อ่ะเห็นด้วยแบบคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราปล่อยของทีเด็ดเลยครับก็คือชามข้าวสัตว์เล็กครับคุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์เล็กนั่นเองนะครับคือที่บ้านผมครับผมเลี้ยงกระต่ายนะฮะตัวสีขาวแล้วตัวสีน้ำตาลนะครับทีนี้ผมก็หาชามข้าวให้เขานะฮะอยากได้โลโก้แมนยูก็พยายามหามาเกือบ3เดือนนะฮะเมกาสโตร์ก็บอกไม่มีขายหรอกมันไม่ได้เป็นสินค้าที่ must have ขนาดนั้นผมก็ส่งไลน์ไปถามเพื่อนWhatsApp ไปถามเพื่อนผมที่อังกฤษเขาบอกเฮ้ย3เดือนมันมีนะมันมีตัวนี้นะทำมานะครับแต่ไม่ได้ขายแบบจริงจังอะไรมากเอาไหมผมก็เลยสั่งมาทั้งหมด11 12 อันนะครับผมเผื่อไว้ให้กระต่ายที่บ้านผมวันนี้ได้นางแบบครับน้องผิงอันที่ลูกสาวผมเองนะฮะหลายคนอาจจะรู้จักกับเจ้าชิชานะฮะลูกสาวผมชื่อผิงอันนะครับ4 ขวบกำลังซนนะชีวิตพ่อ นะครับทีนี้ใครที่อยากได้นะครับใครจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะฮะหรือว่ากระต่ายหรือว่าหนูแฮมสเตอร์นะครับแล้วอยากให้ สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีความเป็นยูไนเต็ดด้วยจัดไปได้เลยนะครับแต่ประเด็นคือผมสั่งมาน้อยเพราะผมไม่รู้ว่าคนในช่องของเราให้เลี้ยงหมาเปล่าวะเลี้ยงแมวเปล่าวะผมเลยสั่งมาแค่10 อันก่อนนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักพอสมควรมันใหญ่อยู่มันหนักอยู่เลยนะฮะคือของมันวัสดุดีมากเลยอ่ะ ดูทรงแล้วโหแบบ ยอดเยี่ยมเลยอ่ะก็กระต่ายผมว่ามีความสุขเลยฮะได้จานชามใหญ่หน่อยแล้วก็ตัวนี้มันมีการลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ น้องจะกระโดดมุมมาอะไรเงี้ยมันก็จะยึดติดไม่คว่ำง่ายนะครับแล้วไว้ของไลเส้นนะครับใครอยากได้โคตรโก้เลยนะครับผมได้มาอันละ1,100ฮะแล้วคุณดูกล่องเกิดที่เขาทำมา คือดูดีเลยอ่ะดูดิ ดูดีเลยฮะของไลเส้นทั้งหมดของ Megastore ทัฟฟอร์ดนะครับผมได้มา1,100ครับผมปล่อยได้1,499นะครับมีแค่10อันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนฮะผมเข้าใจว่าบางคนผมก็เดาไม่ถูกว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าแล้วคนดูจะ เลี้ยงสุนัขหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหากคนมาแบบ บังเอิญ2ชั่วโมงหมด10อันเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะผม pre-order ให้นะครับอันนี้ผมแค่เอามาลองให้คุณลองซื้อดูก่อนผมไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าแบบคนที่11คนที่20มากันเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมสั่ง pre-order ให้พรุ่งนี้เลยก็ของลอยประมาณสัก10วันนะครับประมาณนี้บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ match day เจอฟอเรสต์อาทิตย์นี้เจอแมนซิตี้โทษทีแมนซิตี้เอ้ย บ๊ายบาย